สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเก็บหอยหอยโขมนะครับ หอยโขมจาก น้ำน้ำเหมืองน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำมันลดพอดีนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็หอยส่วนมากจะอยู่กลางๆนะครับ ก็ตาข้างก็ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็จะเป็นต้องว่ายน้ำแล้วก็ เก็บนะครับ ตอนนี้หนาวมากเลยครับ ออกแล้ว หนาวจังเลยนะครับหนาวหนาวมากเลยนะครับ อ่า ครับผมคิดว่าน่าจะ น่าจะพอได้นะครับเพราะว่าเรามีแค่สามบ่อนะครับ โอเคครับก็ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปดูตอนที่เราแบ่งสายนะครับ ผมว่าบ่อหนึ่งน่าจะได้สิบตัวยี่สิบตัวน่าจะพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปปล่อยกันเลยนะครับ เราไปดูตอนที่เราปล่อยปล่อยหอยนะครับผม ก็ดูว่าเราเลี้ยงแล้วเราจะเกิดผลไหมนะครับ ก็ วันนี้ก็พักเที่ยงนะครับ เรามาตอนตอนที่เราพักเที่ยงนะครับ มาเก็บหอยกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายโมงแล้ว เราก็จะไปทำงานก่อนนะครับ แล้วเราตอนเย็นค่อยเราจะมาปล่อยใส่ในบ่อซีเมนต์ที่เราเตรียมไว้นะครับผม โอเคครับ ฝากติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ไอ้ดอกวัว ครับ ตอนนี้เราก็จะปล่อยหอยขมนะครับ นี่ครับ ที่นี่มี ห้าสิบตัวนะครับ ดูครับใหญ่มากเลยนะครับ เราหามาจาก ธรรมชาตินะครับ ก็ช่วงเช้าเราไปหามานะครับ เราก็จะปล่อย บ่อละยี่สิบห้าตัวนะครับ ดูครับ ครั้งที่แล้วเราเอาผักตบชวา มาปลูกไว้ก่อนแล้วนะครับ แต่ ว่าสองสามวันก่อนเราเอาปูมาปล่อยไว้สองตัวสองตัวครับ แล้วมันกินหมดเลยครับ เราก็เลย จำเป็นต้องแยกต้องแยกปูนะครับ ที่น้ำขุ่นอันนี้คือเรากำลังเปลี่ยนกำลังตักขึ้นมาจากบ่อข้างล่างนะครับ ก็เลยน้ำมาขุ่นหน่อย นี่ครับ ปูนะครับนี่ ดูครับดู ปูใหญ่มากเลยครับ ครับ นี่ ที่นี่ด้วยครับ เรามีที่นี่ไว้ตัวเมียสองตัว ตัวผู้สามตัวนะครับ นี่มาหลบอยู่นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะจับให้ดูนะครับ ดู ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวเมียมีไหน โอ้โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวเมียครับ ดู สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ อันตรายมาก โอ้ ตัวเมียมีสองนะครับ ตัวผู้มีสามตัว แล้วก็จะเอาอาหารปลาดุกให้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ได้ละ ผักพวกนี้ก็ปลูกไว้ หลายนะครับ แต่ปูมากินไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราไอ้นี่คือการทดทดสอบนะครับ ว่าจะเลี้ยงได้ไหมนะครับ ในวงบ่อ วงบ่อซีเมนต์นะครับ มาจะปล่อย บ่อละยี่สิบห้าตัวนะครับ นี่ครับ แล้วเรามาดูนะครับว่ารอดกี่ตัวแล้วก็ เราจะตายกี่ตัวเราจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆใน YouTube เราได้ดูกันนะครับ ตอนแรกนะครับที่นี่ เรา เราเอาก้านมะพร้าวอันนี้ครับ เราเอาก้านมะพร้าวหยอดใส่ไว้แต่ หอยไม่มีสักตัวนะครับ แต่กี้ผมก็ปล่อยไปประมาณสิบตัวครับ สาเหตุผมคิดว่าสาเหตุที่ไม่มีหอยนะครับที่นี่ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามี ปลาช็อกเกอร์เยอะมากเลยครับปลาช็อกเกอร์นะครับ ปลาดูดขี้ฝุ่นละเขาเรียกนั้นเยอะมากผมก็เลยคิดว่าที่ไม่มีเพราะงี้เพราะว่าปลาช็อกเกอร์มันชอบดูดขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยเวลาลูกลูกหอยหรือว่าลูกปลาอะไรอย่างเงี้ยมันดูดไปหมดผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูนะครับว่าในบ่อนี้ ในบ่อนี้เราจะรอดไหมนะครับก็ ลองรอติดตามดูนะครับ ผมปล่อยไว้บ่อละยี่สิบห้าตัวนะครับสองบ่อนี้ดูว่ามันจะรอดกี่ตัวแล้วก็ เรา จะพันไหมนะครับอันนี้คือการทดสอบนะครับผม ก็วันนี้เรามาให้ดูกันวิธีการ เลี้ยงหอยดูนะครับว่าเก็บมาจากน้ำธรรมชาตินะครับน้ำธรรมชาติก็หายากมากช่วงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำก็เริ่มลดด้วยผมก็เลยทดสอบเลี้ยง เผื่อผมจะกลับไปอยู่บนดอยผมก็จะได้ติดตัวกลับบ้านนะครับวิชานี้ ก็ขอบคุณครับวันนี้ก็มาชมแค่นี้แหละนะครับ สวัสดีครับ